สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ หลังหวยออกนะครับร่ำรวยกันบ้างไหมนะก็คือ ต่อให้ผมจับคู่อะไรออกมาก็แล้วแต่เนี่ยผมก็มีการย้ำออกมาว่า ข้างบนเนี่ยนะเน้นศูนย์นะครับดังนั้นแล้วเราแทงสิบเก้าประตูนะครับนะศูนย์ สิบเก้าประตูยังไงมันก็ต้องได้นะครับนะแล้วเลยได้มานิดหน่อยสองตัวบน <laughs> แต่สองตัวล่างนี่ยังไม่ยังไม่ยังไม่เข้านะครับแต่เพิ่งจะได้สูตรใหม่มานะครับ สูตรใหม่นี่ก็คือว่ามีแฟนคลับเนี่ย ให้ตัวเลขมานะครับ ซึ่งเราก็เอามาจับกับของเราแล้วนี่ก็มีมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ นะนั้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆฟังกันไปกันแล้วกันเนาะอ่านะ ตอนนี้หน้าฝนนะครับ ระวังสุขภาพกันหน่อยก็แล้วกันนะอ่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับนะ หวยงวดวันที่หนึ่งมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสิ้นสุดการออกรางวัลก็ประมาณบ่ายสี่โมงเย็นคราวนี้สัญจรไปที่บึงกาฬนะครับนะ อ่าไปบึงกาฬก็อยู่ใกล้ๆกับหนองบัวลำพูนะอุดงอุดรนะก็อยู่เป็นเป็นจังหวัดเกิดใหม่นะครับ หวยออกวันอาทิตย์ขึ้นหกค่ำเดือนเจ็ดปีมะเสงนะ ข้อที่หนึ่งหวยออกวันอาทิตย์ย่อมมีเลขหนึ่งนะครับ กำลังของพระอาทิตย์คือเลขหก ซึ่งงวดนี้นี่นะมันเป็นตังหงิดตังหงิดว่าจะมีหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ข้อสอง หวยออกวันอาทิตย์ต้นเดือน หวยโบราณบอกว่ามีสองมีแปดมีหกนะครับ อาจารย์สิงห์ทองบอกว่ามีสี่มีห้ามีเจ็ดนะครับ นะซึ่ง แฟนคลับคนหนึ่งเขาบอกว่างวดนี้เนี่ยนะครับสองตัวล่างเนี่ยนะมันก็จะมีตัวหก เจ็ด แปด เก้า หก เจ็ด แปด เก้าแต่ตัดหกออกก็เหลือ อ่าเจ็ด แปด เก้านะครับเป็นตัวที่จะเอามาจับคู่เลขท้ายสองตัวนะซึ่งเขาบอกว่าสัญจรทีไรเนี่ยนะ มันอาจจะมีเบิ้ลคราวที่แล้วเรานึกว่าจะมีเบิ้ลคราวนี้น่าจะมีเบิ้ลแล้วแหละนะครับเพราะมันจะสลับกันสังเกตดูว่า มันจะเบิ้ลทีหนึ่งแล้วก็ออกธรรมดาทีหนึ่งแล้วก็จะเบิ้ลทีหนึ่งแล้วก็ออกธรรมดาทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะออกแต่เลขคี่นะครับ นะก็บอกว่าสิบกว่างวดที่ผ่านมาออกแต่เลขคี่ เลขแปดเจ็ดเนี่ยใช่ไหมเออเจ็ดก็เลขคี่นะครับเขาบอกว่า จากสถิตินะครับจากสถิติเนี่ย มันออกห้าหนึ่ง นะตั้งแต่มกรามาเลยนะห้าหนึ่งกุมภาสองสาม มีนาห้าหนึ่งเห็นไหมเอาแต่เลขคี่ นะแล้วก็ เมษาก็ห้าศูนย์นะครับพฤษภาก็ห้าสี่นะก็คี่กับคู่ นะ มันจะออกคี่ออก คี่ปุ๊บมันก็จะมีคู่มาเป็นตัวผสม นะดังนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่สังเกตดูสิบกว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันจะออกเลข คี่ซะส่วนใหญ่นะครับ นะเราก็ฟังต่อไปแล้วกันเนาะอ่าหวยออกวันอาทิตย์ต้นเดือนเนี่ยหวยโบราณบอกมีสองมีแปดมีหกอาจารย์สิงห์ทองบอกมีสี่มีห้ามีเจ็ดก็แสดงว่าแปดกับเจ็ดก็ตรงกับที่แฟนคลับส่งมานะครับว่าเขาคิดออกมาแล้วมันมีเจ็ด แปด เก้านะครับ เลขวิ่งอาจารย์สิงห์ทองข้อสาม หวยออกวันอาทิตย์มีแปดมีสี่มีหนึ่งเห็นไหมมีมีแปดกับหนึ่งขึ้นมาละ <coughs> ที่ผมบอกว่าหวยออกวันอาทิตย์มีเลขหนึ่งตังหงิดตังหงิดดังนั้นแล้ว ก็มีมาสามตัวแล้วที่เข้าเข้าแก๊ปก็คือมีแปดมีเจ็ดมีหนึ่งนะครับ นะ หวยข้อที่สี่หวยออกวันอาทิตย์หลักร้อยมีเจ็ดศูนย์ หลักสิบมีหนึ่งสี่แปด หลักหน่วยขึ้นหกค่ำมีเลขสองนะครับ แล้วก็ข้อห้า หวยออกเดือนมิถุนาก็เปลี่ยนตัวละนะครับก็จะมีศูนย์ สาม แปดนะครับ ซึ่ง ศูนย์เพิ่งออกไปแปดเพิ่งออกไปนะครับแต่ว่าผมคิดว่าแปดนี่มันก็มีบทบาทนะมันน่าจะมีบทบาท แปดน่าจะมาอีกนะครับ ตารางเลขล็อกนะครับ ถ้าบอกว่าหวยออกวันอาทิตย์มีเลขหนึ่งก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปดนะครับ นะ แล้วถ้าหากว่า เรามีเลข ที่ว่าเราชอบเพราะว่าข้อเจ็ดเนี่ยอังคารเป็นธนังศุกร์เป็นโภคา งั้นถ้ามีเลขหกก็หก สอง หก สาม หก เจ็ด หก แปด สามมันเป็นธนังก็สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม เก้านะครับ ทักษามหารูปบอกว่าแปดเป็นเดชนะ อ่าศุกร์เป็นมูลละ นั้นแล้วตัวเบอร์แปดเนี่ยเด่นมากเลยนะน่าจะมีบทบาท ข้อเก้าข้อสุดท้ายดวงไทยลัคนาราศีตุลนะครับแปดองศาห้าสิบสองลิบดาเทวีฤกษ์นะ ก็เท่ากับว่าลัคนาราศีตุลเนี่ยตนุลักษณ์เป็นเลขหกกาลีเป็นเลขแปดซึ่งบอกว่ากาลีก็มักจะมาบ่อยๆฉะนั้นแปดงวดนี้ก็ยังจะมีบทบาทนะ ตนุลักษณ์ของลัคทวรสังสะก็คือเลขสี่ นะกาลีคือเลขสามหวยออกวันอาทิตย์ เป็นเบอร์หนึ่งกาลีเลยเป็นเลขหกนะแล้ว วันที่หนึ่งมิถุนาเนี่ยก็จะมีกาลีสามตัวก็คือแปด สาม หกนะครับ นะองศาดาวที่มันมีองศาใกล้เคียงกันก็มีสองกับเก้า นะดังนั้นแล้วเลขสองคือพระจันทร์เก้าคือเกตจันทร์กับเกตมีองศาห่างกันหนึ่งองศาดังนั้นแล้ว จันทร์จะเป็นตัวชี้เป้าเกตจะเป็นตัวชี้เป้านะครับ ดาวศุกร์ตนุลักษณ์มีหนึ่งองศาเพราะมันเพิ่งยกเข้ามาเลยเป็นโคตรนวางอยู่ที่ราศีเมษนะครับเป็นโคตรนวาง หวยออกวันอาทิตย์ยามภูมิมะก็คือยามอังคารนั้นอังคารก็จะเป็นตัวชี้เป้าเช่นเดียวกันนะครับ นั้นแล้วตัวที่ เด่นที่สุดเลยในตอนนี้เนี่ยนะครับก็มีแปด นะมีสามมีหนึ่ง มีเก้ามีเจ็ดนะแถมสี่ไปอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวแฟนๆก็ คอยติดตามช่อง Ajarn Kitti Astro นะหวยกระดานแบ่งปันกันรวยนะครับนะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็เราก็จะบอกว่าจุดเจ้าชะตานะเกาะนวางอะไรตียางอะไรก็คือ ลัคนาราศีตุลเกาะนวางห้าตียางหกนะครับ ตนุรักหกก็เกาะนวางสามราศีเมษก็คือดาวศุกร์เป็นโคตรนวางเพราะมันเข้ามาแค่หนึ่งองศานะมันเล็กเกาะนวางธาตุไฟนะครับ พุธที่เป็นลักทวารสังสะนะครับก็อยู่มิถุนกับกันนะครับเท่ากับเป็นสี่แท้ นั้นงวดนี้น่าจะมีสี่แซมแซมเข้ามานะครับ ต่อสมนี่นะเกาะ ระหว่างอาทิตย์ราศีสิงห์ตียางพุธราศีกันอาทิตย์ก็อยู่ราศีมิถุนกับกันนะครับ จันทร์ก็อยู่ที่ราศีกุมกับราศีมีนนะครับระหว่างกุมตียางมีนนะครับ นะก็ จบเก้าขั้นตอนนะเราก็มีข่าวดีก็คือ ช่างนุชนะครับนุชชี่กลับมาแล้วนะครับก็ให้ลองดูคุยกันกันกับในช่างใหญ่นะครับเชิญเชิญเชิญ อ่าเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
เอฟ ซี นะคะ คิดถึงนะคะ ก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่ช่างกลับมาถึงเนี่ยก็มีลูกค้า book มาเลยนะคะ เมื่อเช้าก็เพิ่งเสร็จไปหนึ่งเคสนะคะ มาจากชลบุรีนะคะ
เหมารถตู้มาเลย
เรียกว่า ใช่เหมารถมาเลยนะคะ ก็ปลื้มมากนะคะ เพื่อที่จะมาหาช่างกับอาจารย์นะคะ ลูกค้าก็ทำเคสเป็นสีฝุ่นนะคะ เนื่องจากเป็นงานแก้เนาะ แล้วก็มาดูดวงกับอาจารย์ด้วย เรียกว่าได้สองต่อไปเลยทีเดียวนะคะ ทั้งสวยรวยปังเฮงนะคะ ก็จะมาบอกโปรโมชั่นดีๆกับลูกค้าค่ะว่า ราคาเดิมที่ยังเคยให้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจะยังคงอยู่นะคะ จนถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ แล้วถ้าหมดสิ้นเดือนนี้ไปแล้ว เป็นเดือนหน้าเนี่ยจะมีการเปลี่ยนโปรโมชั่นแล้วก็ปรับราคาขึ้นแล้วนะคะ เนื่องจากราคาโปรโมชั่นเนี่ยช่างให้มาเป็นเวลาเกือบสองปีแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาที่จะปรับแล้วเนื่องจาก หลายๆอย่างนะคะ ต้นทุนหรืออะไรก็ว่าไปนะคะ หรือว่าฝีมือที่พัฒนาขึ้นนะคะ เรียกว่าราคาสมน้ำสมเนื้อแน่นอนนะคะ ลอง search ลองหาข้อมูลดูก่อนได้นะคะ ว่าการสักคิ้วแบบศาสตร์โหงวเฮ้งนะคะ ทางการตลาดเนี่ยเขาอยู่กันที่เท่าไหร่นะคะ ราคาที่เราให้เนี่ยถือว่าเป็นราคาที่เอื้อมถึงแล้วก็น่ารักมากนะ ช่างทำให้แบบเคส วี ไอ พี หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ลูกค้านัดมาเนี่ยไม่ต้องมารอคิวนะคะ สามารถที่จะมาถึงแล้วทำได้เลยนะคะ เนื่องจากว่าช่างทำงานคนเดียวนะคะ แล้วห้องเป็นห้อง private studio นะคะ มีคนรอได้ หนึ่งถึงสอง คนเนาะ ถ้าเกิดมีผู้ติดตามก็มานั่งรอได้นะคะ แอร์เย็นๆนะคะ คือลูกค้าเนี่ยไม่ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าอุ้ยมาถึงจะได้ทำเลยไหมต้องต่อคิวรอนานไหมลูกค้าตัดความกังวลตรงนั้นไปได้เลยนะคะส่วนนะคะจะมาเล่านะคะว่าอ่าเพิ่งกลับมาจากประเทศกาตาร์เนาะอ่าประเทศกาตาร์เนี่ยเป็นประเทศที่ช่างเคยอยู่มาก่อนนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยไปไปมามาซึ่งอ่าหลังจากที่มาทำอาชีพช่างสักคิ้วสักปากเนี่ยก็มีลูกค้าทั้งที่ไทยและที่กาตาร์ด้วยนะคะลูกค้าที่กาตาร์ก็ มีมาเรื่อยๆเรียกว่าเป็นการบอกต่อมากกว่าเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่นั่นประจำนะคะก็สนุกสนานมากนะคะเคสลูกค้าที่มาทำกับช่างเนี่ยก็คืออ่ามาคนนึงบอกต่อคนนึงนะคะแล้วก็ได้เป็นเคสต่างชาติซึ่งมันเป็นความท้าทายของช่างสักคิ้วเพราะว่าปกติแล้วส่วนใหญ่เราจะเจอแต่คนไทยนะคะผิวก็จะเป็นผิวคล้ายๆกันทรงคิ้วหรือว่าสปายคิ้วสะพานคิ้วก็จะคล้ายๆกันแต่พอเราเจอต่างชาติที่เป็นฟิลิปปินส์หรือว่าเป็นชาติอาหรับหรือว่าเป็นชาติอื่นๆเนี่ยเขาจะมีรูปหน้าหรือว่าทรงคิ้วแล้วก็ สไตล์ของของการสักคิ้วเนี่ยจะไม่เหมือนของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปอีกหนึ่งระดับนะคะเรื่องผิวนะคะว่าด้วยของเรื่องผิวว่าด้วยของเรื่องอ่า เขาเรียกอะไรอะรูปลักษณ์ชาติพันธุ์เนาะอาจารย์เนาะคือมันมันต่างนะคะมันต่างแล้วก็ต้องมองให้ขาดก็เรียกว่า ยังเป็นการเก็บประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้ไปในทุกวันนะคะคือเราไม่ได้คิดว่าเราเก่งแล้วเราเรามั่นใจแล้ว เราคิดว่าเราเก็บประสบการณ์ไปจากเคสที่เราทำนี่แหละมันจะช่วยทำให้ฝีมือเราพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะตรงนี้นะคะแต่แน่นอนศาสตร์ที่ช่างทำจุดขายและจุดแข็งคอนเซ็ปต์ของร้านเราคือการสักแบบโงเห้งนะคะ
อืม อืม
โงเห้งคือดูองค์รวมของใบหน้าค่ะอาจารย์
อืม
ก็คือองค์รวมของคิ้วตาปากจมูกโหนกแก้มขมับอะไรทุกอย่างทุกสิ่งเนี่ยที่อยู่บนหน้าลูกค้าเนี่ยช่างก็คือจะมองให้ว่าเออมันจะต้องเป็นไปในลักษณะแบบนี้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะมีการ
อืม
cross check หรือว่าถามกับลูกค้าว่าท้ายที่สุดแล้ว final เนี่ยเสร็จแล้วเป็นแบบนี้พอใจแล้วหรือยังนะคะอยากจะมีปรับแก้ตรงไหนเพิ่มเติมไหมอันเนี้ยช่างอยากให้มีเหมือนกับว่าความเห็นร่วมกันก่อนที่จะลุกออกไปจากเตียงนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราคิดว่าสวยของเรากับลูกค้าคิดว่าสวยของลูกค้าบางทีเนี่ยความเข้าใจมันอาจจะยังมี
อืม
ไม่ตรงกันนิดนึงนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะเรามาปรับเรามาคุยกันได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ราคานะคะก็คือเป็นราคาเดิม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นย้ำนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยเป็นราคาของการสักคิ้วแบบสีฝุ่นหรือจะเรียกว่าฝังคิ้วสีฝุ่นเหมือนกันนะคะไม่ไม่ต่างกันสักหรือฝังก็คือเป็นการสักนั่นแหละนะคะ หรือการสักปากนะคะหรือฝังคิ้วสีปากก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะและจะมีอีกเทคนิคหนึ่งที่เป็นเทคนิคยอดฮิตนะคะแล้วก็ ค่อนข้างที่จะต้องใช้ฝีมือในการทำเรียกว่าเทคนิคลายเส้น hair stroke นะคะหรือการสักคิ้วเลียนแบบขนคิ้วเสมือนจริงนะคะเป็นการสักคิ้วลายเส้นแบบใช้เครื่องดิจิตอลนะคะสร้างเส้นขึ้นมานะคะตามไรขนของลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานที่ออกมาจะไม่เหมือนคิ้วฝุ่นคิ้วฝุ่นเนี่ยเวลาหลังลอกออกมาแล้วจะเหมือนลูกค้าเขียนคิ้วด้วยดินสอเขียนคิ้วเบาๆนะคะและจะมีโครงเหมาะสำหรับสไตล์ของคนที่ชอบแต่งหน้านะคะเพราะชอบเพราะชอบแต่งหน้าเนี่ยคิ้วมันจะเป๊ะนะคะมันจะออกมาได้รูปเป๊ะแต่ลายเส้นแบบ hair stroke เนี่ยงานจะออกมาดูหรูดูแพงกว่าแต่จะไม่ได้ความเข้มหรือความเป๊ะเท่ากับสีฝุ่นนะคะลายเส้นเนี่ยเวลาที่เราหน้าสดนะคะตื่นขึ้นมาเนี่ยมันจะเหมือนเรามีขนคิ้วเพิ่มมากขึ้น อธิบายอย่างนี้สมมติว่าลูกค้าเป็นคนพอมีขนคิ้วอยู่บ้างลายเส้น hair stroke เนี่ยจะไปช่วยเพิ่มความหนาความอุยของเส้นให้มันยาวขึ้นดูฟุ้งขึ้นดูเรียวขึ้นนะคะแต่จะไม่เป็นปื้นๆจะไม่เป็นรอยแบบดินสอเขียนคิ้วอย่างนั้นไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าชอบแต่งหน้าแล้วลูกค้าอยากได้ความเป๊ะให้ไปฝุ่นลูกค้าชอบสไตล์ธรรมชาติหรือลูกค้าพอมีขนคิ้วอยู่บ้างแล้วอยากจัดระเบียบให้มันสวยขึ้นหรือฟูหรืออุยขึ้นไป hair stroke นะคะ สำหรับเคสที่ไป hair stroke เนี่ยเวลาที่คุณไปแต่งหน้าจะต้องเขียนคิ้วเพิ่มเยอะหน่อยเพราะว่าเนื่องจากคิ้วเนี่ยพอไม่ได้ไม่ได้สักเป็นแบบฝุ่นมาเนี่ยความเป๊ะมันก็จะไม่เท่าแต่จะได้ความธรรมชาติและก็ความ งานดูแพงดูหรูนะคะอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปประกอบให้ดูนะคะลูกค้าสามารถดูไปด้วยได้นะคะประกอบการตัดสินใจว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะคะส่วนเทคนิคการฝังสีปากหรือการสักปากแบบ Nano Baby Lip นี่คือการสักแบบเปิดผิวนะคะแล้วก็ให้สีเนี่ยเขาลงไปในการเปิดผิวเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าการสักเนี่ยเจ็บไหมมันมีเจ็บบ้างมันมีรู้สึกเบิร์นได้บ้างอันนี้เป็นเรื่องปกติของการสักปากนะคะแต่สักปากดียังไงสี่วันลอกหมดจบนะคะแล้วก็จะได้ปากแบบนี้ซึ่งวันนี้ช่างไม่ได้ทาปากอันนี้คือปากหลังลอกจากการที่ไปสักมานะคะลูกค้าก็ลองดูเนาะว่าเวลาเราตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยหน้าเราไม่ซีดหน้าเราไม่ป่วยนะคะเรามีสีปากที่ดีเรามีรูปปากที่ปรับมาแล้วจากการสักให้เป็นรูปตัว M ตัว M เนี่ยคือเป็นศาสตร์โงเ่เฮงที่จะช่วยให้ กระจับเนี่ยมันพูดแล้วมีเสน่ห์พูดแล้วเงินเข้าพูดแล้วดึงดูดพูดแล้วสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ลูกค้าลองตัดสินใจดูอ่าจากสิ่งที่ช่างให้ข้อมูลไปนะคะแล้วยังไงโทรเข้ามาติดต่อเบอร์ที่ขึ้นนะคะเบอร์ที่ขึ้นเนี่ยจะวงเล็บไว้ว่าสักคิ้วอันนี้เป็นเบอร์ช่างนุชชี่นะคะสามารถที่จะ add ไลน์โดยตรงได้เลยนะคะอีกเบอร์หนึ่งจะเป็นเบอร์ของ Ajarn Kitti Astro เนี่ยจะวงเล็บไว้ว่าดูดวง นะคะสามารถที่จะติดต่ออาจารย์กิติโดยตรงได้เลยเหมือนกันนะคะจะได้ให้ข้อมูลได้ถูกต้องบางทีลูกค้า add มาคุยกับอาจารย์อาจารย์อาจจะยุ่งเรื่องดูดวงช่วงนี้อาจารย์ก็ฮอตฮิตมากเลยนะคะ <laughs> ลูกค้านะคะปังปังเฮงเฮงทุกวันนะคะไม่ว่าจะเป็นฤกษ์คลอด ตั้งชื่อนะคะดวงพิชัยสงครามนะคะเห็นเงียบๆอย่างนี้นะไม่ได้ออกการตลาดนะคะเราออร์แกนิกนะคะมีแต่บอกต่อแล้วก็ได้ลูกค้าจาก YouTube ก็ต้องขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะที่ให้การสนับสนุนอย่างดีมาโดยตลอด
อืม
แล้วก็ท่านใดที่ถูกหวยกับอาจารย์นะคะได้เลขอาจารย์ไปแล้วเนี่ยก็ช่วยบอกต่อกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะเป็นการตอบแทนให้เราอ่ะมีกำลังใจในการที่จะทำเทปมาให้ลูกค้าซึ่งจะบอกว่าอาจารย์เนี่ยให้ด้วยใจไม่ได้มีค่าใช้จ่ายไม่ได้เก็บเงินไม่ได้มีกลุ่มไม่ได้มีไลน์กรุ๊ปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ อืม
ลูกค้าเนี่ยเท่ากับว่าเข้ามาช่องนี้มีแต่ฟรีกับฟรีนะคะ
ทีนี้มีคนบอกว่ามีคนบอกว่าเนี่ยสามศูนย์เก้าเนี่ยก็ได้แปดเจ็ดก็ได้นะอันนี้แปดเจ็ดเราไม่ไม่ไม่ชัวร์แต่สามศูนย์เก้าเนี่ยมันอยู่บนหัวกระดานเลยดังนั้นแล้วตัวเบอร์ศูนย์ที่เราเราเน้นเนี่ยนะครับตัวใหญ่ๆเลยก็คือสามศูนย์เก้าก็อยู่จากสามศูนย์เก้าจริงๆนะครับก็ถือว่า โอเค
มันขึ้นกับการไปตีมากกว่าอาจารย์บางคนน่ะเขาสามารถที่จะ
อืม
ตีเก้าเป็นหกก็ได้หรือหกเป็นเก้าอย่างเงี้ยคือเขาก็คือเล่นเผื่อไป
อืม อืม ใช่
เพื่อที่ว่าถ้าเราเผื่อสลับบนสลับล่างหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีโอกาสถูกมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ลูกค้า
ครับ ใช่ก็คืออย่างที่บอกนะครับว่าพอเราบอกว่าเน้นว่าข้างบนมีศูนย์ตัวเดียวเลยเม็ดเดียวเลยเนี่ยนะครับก็เอาศูนย์เป็นตัวหลักแล้วก็แทงสิบเก้าประตูก็ได้ตังค์แล้วผมก็ได้มานิดหน่อยนะครับได้ตรงศูนย์เนี่ยแหละแต่ข้างล่างเนี่ยเราเก่งผิดเป็นนิดนึงเรานึกว่าห้ามันเพิ่งยก
จริงๆ อืม ค่ะ
ยกมาได้ศูนย์องศาเองมันต้องมีบทบาทสิกลายเป็นว่ามันไม่มา
ค่ะ
<laughs> ก็เหมือนกับที่ว่าลูกค้า ที่ที่วันนี้มาสักเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย สิบสามงวดก็คือตั้งแต่ธันวาปีที่แล้วมาจนถึงตอนนี้เนี่ยนะสิบสามงวดเนี่ยออกเลขคี่หมดเลยนะครับ
อืม
อ่าแปดเจ็ดก็เป็นคู่กับคี่แล้วถ้าออกข้างหน้าเป็นคู่ข้างหลังต้องเป็นคี่อย่างคราวนี้มันมีเจ็ดแปดเก้าเนี่ยซึ่งมันก็ตรงกับที่คำนวณเหมือนกันเดี๋ยวผมจะสรุปในหวยกระดานในเทปหน้านะวัน
อืม โค้งสุดท้าย
อ่าของสุดท้ายวันนี้ติดต่อสักคิ้วติดต่อช่างนุชชี่ดูดวงทำทวีสงครามหาเลิกข้อติดต่ออาจารย์กิตตินะครับวันนี้ก็รบกวนเวลาเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ติดต่ออาจารย์ได้เลย ค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮงๆรวยๆจ้า